ปืนพก KHT ขนาด 22LR เป็นปืนพกขนาดกระทัดรัด ที่ได้รับความสนใจในกลุ่มผู้ชื่นชอบการยิงกีฬาการฝึกซ้อม และผู้ที่ต้องการอาวุธที่มีแรงถีบน้อยเหมาะสำหรับการฝึกยิงพื้นฐาน และการใช้งานทั่วไปสั้นๆ บทความนี้จะนำเสนอภาพรวมของปืนพกรุ่นนี้ในมุมเทคนิคเบื้องต้นเกร็ดการใช้งานและข้อควรระวังเพื่อให้ผู้ชมได้เข้าใจครบทั้งข้อดีข้อจำกัดและมาตรการความปลอดภัยที่ควรรู้ก่อนตัดสินใจครอบครองหรือใช้งาน ประวัติและที่มา ภาพรวม แม้ชื่อรุ่น KHT อาจเป็นชื่อเรียกรวมๆของผู้ผลิตบางราย แต่ปืนพกขนาด 22LR ทั่วไป มีหลักฐานมาจากแนวคิดออกแบบเพื่อความคุ้มค่าและความสะดวกในการฝึกซ้อม 22LR เป็นเครื่องกระสุนราคาประหยัดแรงถีบน้อยเสียงเบากว่าเกณฑ์ทั่วไป ทำให้ผู้ผลิตหลายเจ้านำมาใช้เป็นรุ่นเริ่มต้นสำหรับผู้มือใหม่ และตลาดการยิงประเภทพลเรือนปืนพก KHT จึงจัดอยู่ในกลุ่มนี้ โดยมักออกแบบให้เรียบง่ายพลิกใช้งานสะดวก และเน้นความทนทานต่อการใช้งานประจำวัน ลักษณะทั่วไปของ KHT 22LR โดยทั่วไปปืนพก KHT ขนาด 22LR จะมีโครงสร้างกระทัดรัดน้ำหนักเบาเหมาะสำหรับการพกพาและการฝึกฝนลำกล้องสั้นถึงปานกลางระบบปฏิบัติการมักเป็นแบบยิงเดี่ยว ยิงซ้ำ Single Double Action หรือ Blowback ขึ้นอยู่กับรุ่นส่วนใหญ่ใช้แมกกาซีนบรรจุกระสุนตั้งแต่ 8 15 นัดดีไซน์จับกระชับมือ และมีร่องหรือราวสำหรับติดตั้งอุปกรณ์เสริมบางชนิด เช่นไฟฉายหรือเลเซอร์ในรุ่นสมัยใหม่ อาจมีวัสดุผสมระหว่างโลหะ และโพลิเมอร์เพื่อลดน้ำหนัก กลไกการทำงาน ภาพรวมไม่ลงรายละเอียดทางเทคนิคที่เป็นขั้นตอน ปืน 22LR มักทำงานด้วยระบบ blowback ที่ใช้แรงถีบของแก๊ส และแรงถีบจากการถอยของปลอกกระสุนเพื่อขับหลังกลไก ให้ทำงานระบบนี้เรียบง่าย และเชื่อถือได้สำหรับขนาดกระสุนต่ำส่วนรุ่นที่ออกแบบแตกต่างอาจมีระบบล็อกเล็กน้อยเพื่อความแม่นยำกลไกการยิงเองประกอบด้วยค้อน สไลด์ ทริกเกอร์ แมกกาซีนแต่ในที่นี้จะไม่ให้คำอธิบายเชิงช่างหรือขั้นตอนการถอดประกอบเพื่อป้องกัน การให้ข้อมูลที่อาจนำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ ขนาดและสเปคที่มักพบ ค่าโดยประมาณ กระสุน 22 Long Rifle 22LR ความยาวลำกล้อง ประมาณ 3-5 นิ้ว ขึ้นกับรุ่น ความยาวรวม ประมาณ 6-8 นิ้ว น้ำหนักไม่บรรจุกระสุนเส้าประมาณ 500 900 กรัม ความจุแมกกาซีน 8 15 นัด วัสดุโครงสร้างโลหะผสมโพลิเมอร์ ระบบการยิง Blowback Single or Double Action ขึ้นกับรุ่น ข้อมูลเหล่านี้เป็นค่าโดยประมาณทั่วไป สเปคจริงขึ้นกับรุ่นย่อยและผู้ผลิต ความแม่นยำและการใช้งานจริง ปืน 22LR เป็นที่รู้กันว่ามีแรงถีบน้อย และการสวมยิงของกระสุนค่อนข้างน้อย เมื่อเทียบกับขนาดกระสุนใหญ่ จึงทำให้การควบคุมและการเรียงกระสุนต่อเนื่องทำได้ง่ายเหมาะสำหรับการฝึกทักษะพื้นฐาน เช่นการควบคุมไก การตอบสนองของลมหายใจ และการจัดท่ายิงสำหรับการใช้งานจริงในเชิงป้องกันตัวข้อจำกัดของพลังหยุดเป้าหมาย Stopping Power ควรนำมาพิจารณา 22 LR เหมาะกับการฝึกและการยิงเป้ามากกว่าการใช้ป้องกันตัวในสถานการณ์ระดับสูง การดูแลรักษาและการบำรุง แนวทางทั่วไป การดูแลปืนพก KHT 22LR ควรทำเป็นประจำและปลอดภัย ทำความสะอาดลำกล้องและช่องใส่กระสุนเพื่อป้องกันคราบตะกอนผงบางชนิดเปลี่ยน หรือหล่อลื่นชิ้นส่วน ที่ขยับได้ตามคำแนะนำของผู้ผลิตเก็บรักษาในที่แห้งและล็อกอย่างปลอดภัยห้ามเก็บไว้ ในที่เด็กเข้าถึงได้การทำความสะอาดเชิงลึก หรือการถอดชิ้นส่วนใหญ่ ควรให้ช่างที่มีความชำนาญหรือตามคู่มือผู้ผลิตเท่านั้น ไม่แนะนำให้ปฏิบัติแตกละเอียด โดยไม่มีความรู้เพียงพอ ความปลอดภัยในการใช้งาน